Zombie on the hustle, you know we got a battle, stepping out of water, going for maximum full throttle. Chugging down a bottle, number one Hawaii.
สวัสดีครับอยู่กับผม RitwinterZ ซึ่งกับผมในเกม Neighbour Next Door นั่นเองซึ่งเป็นไงก็ไปดูกันเลย เพื่อนบ้านที่อยู่ข้างห้อง คือภาพแตกเหลือเกิน หืม โอ้ท่านเผลอหลับไปอีกแล้วเหรอ กดคลิกเพื่อ ไปที่บทสนทนาต่อไป อย่างน้อยคง ไม่ไปทำงานสายเลยนะ เฮ้ยจะเกลียดกะกลางคืนจริงๆเลย ฉันยังมีเวลาเหลือ กดคลิกเพื่อยืน ปิดเลย ทำอะไรเอ่ย เปิดไฟให้หมด ดื่มกาแฟ อาบน้ำ แล้วก็ปิดไฟ เปิดไฟให้หมด แล้วก็ดื่มไงเนี่ย ต้องเปิดไฟให้หมด นี่ เปลืองไฟ โอเคดื่มแล้ว อาบน้ำ แวะมาเกมสั้นนานๆทีครับผม ปล่อยน้ำออก ปิดไฟให้หมด โอเค แล้วก็ออกไปทำงานได้ ปิด ห้อง หก เอ นี่เหมือนเราจะต้องลงผ่านบันได ห้องเราอยู่ สี่ เอ แล้วไงต่อออกจากบ้านมา ออกจากห้องมาแล้ว อ๋อ นี่ เสียงลิฟต์แบบชิลมาก ห้าชั่วโมงต่อมา โอ้ นั่นเร็วมากเลยนะเนี่ย ดูเหมือนว่าฉันจะมีเพื่อนบ้านมาใหม่ด้วย การพักผ่อนนี่ทำให้ฉันมีพลังงานมากขึ้น ก็ควรจะไปทักทายเขาซะหน่อย ดูเหมือนว่าจะเป็น ตาแก่ที่ใจดี ว่าไง สวัสดีครับ ให้เดานะ คุณเขาเป็นเพื่อนบ้านใหม่ใช่ไหม ผมชื่อเจสันนะ โอ้โหครับ ผมดีใจที่คุณมาทักทายผม ผมอยากให้คุณช่วยหน่อย ได้เลยครับ เอ่อ อพาร์ตเมนต์ของ เออ ห้องของผมมันเต็มแล้วนะครับ คือไอ้กล่องใหญ่ๆนี่มัน เข้าไปไม่ได้ จะถือสาไหมถ้าเกิดว่าจะเอาไปอยู่ในห้องคุณน่ะ แค่คืนนี้เท่านั้น อ๋อ ก็ได้ครับ ไม่มีปัญหา เยี่ยมครับ และมีอย่างหนึ่งห้ามเปิดมันนะครับ แล้วก็เอามาให้ผมวันพรุ่งนี้ด้วย ขอบคุณมาก ได้ครับ มันดูใหญ่มากเลย จะให้เราวางตรงไหนเอ่ย นี่ เอาละ นอนซะหน่อยดีกว่า เราต้องส่งกล่องใบนี้ให้กับผู้ชายคนนั้น โอเค วันใหม่ แล้วควรจะเอากล่องนั่นไปคืน หวังว่าเขาคงน่าจะตื่นแล้ว ห้อง สอง เอ ใช่ไหม อย่าลืมซะล่ะ น่าสงสัยกับไอ้กล่องนี้ สอง เอ อืม เปิดแล้ว โห ข้างบ้าน คือแบบบ้านมีแต่กล่องเต็มเลยอะ สงสัยน่าจะเพิ่งย้ายมา อืม อุ้ย เสียงเหมือนยุงบินผ่าน ตายเธอประตูปิดแล้วเหรอเนี่ย ก็จะหาทางเปิดประตูนี้ให้ได้ก่อนที่ผู้ชายคนนั้นจะกลับมา เขาน่าจะโกรธแน่เลย เพราะอยู่ๆเขาก็ฉันก็เข้าห้องเขาโดยพละการ กด F เพื่อใช้ไฟฉาย เขาบอกว่ากล่องห้ามเปิดเด็ดขาด อืมอะไรเอ่ย กุญแจ เปิดอะไรอะเนี่ย อืม อะไรวะเนี่ย น่าจะเป็นศพนะ มีแต่ศพเต็มเลยอะแล้วก็มีรูป นี่น่าจะเป็น คนที่อยู่ที่โดนห่อด้วยผ้าดำแน่เลยอะ มีความเป็นไปได้สูงอะเนี่ย เชี่ย มาแล้ว ฉันจะออกจากที่นี่ โดยที่ไม่ส่งเสียง ฉันจะปิดไฟ ก็ปิดไฟฉายด้วย ทำไงวะไม่ให้มันมีเสียง เหมือนเขาน่าจะกลับมาแล้วอ่ะ อุ้ยเชี่ย มาแล้วมันมาแล้ว เห็นเปล่า โอ้ เฮ้ยรอดมาได้ โอเค งั้นเรามาลองตายกันดูบ้างดีกว่านี่จะเป็น ending หนึ่ง อืม ถ้าเกิดเราไม่รีบเอาไปแล้วก็เราอาจจะเป็น หนึ่งในศพที่ถูกห่อด้วยผ้าดำก็ได้ ถึงเราจะรู้มาบ้างแล้วก็เถอะ อืม ฮะ Don't make any noise มานี่ดิ อ้าวสวัสดีครับลุง ฉันได้ยินเสียงแกนะ Ending สองทับสองก็มีแค่นี้แหละสำหรับเกมอินดี้ที่หยิบมาเล่น ก็โอเคครับ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างก็ไม่เลวเหมือนกันนะ เป็นเกมสั้น